สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว 1 เดือน 2 เดือน หรือ 1 ปี 2 ปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้ จะเป็นข้อความที่ส่งถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สภาวะพลังงานภาพรวม สถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ ตัวตนที่แท้จริง ดวงชะตาภาพรวมพื้นฐานของคุณ จะเป็นเช่นไรให้ไพ่นำทาง พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ 4 ใบ ตัวตนของคุณ สถานการณ์เหตุการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ จะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทาง พลังงานตัวตนของคุณ 4 ใบ ใบที่ 1 The Star ใบที่ 2 Queen of Cups ใบที่ 3 The Sun ใบที่ 4 Two of Cups พลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างดี พลังงานของไพ่ Major Arcana ใบใหญ่ The Star The Sun พลังงานแห่งความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง แสงสว่างในชีวิต จุดสูงสุด การก้าวขึ้นสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ความสุขทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายใน การก้าวเข้าสู่ การยกระดับจิตวิญญาณสู่แสงสว่าง สู่เส้นทางการตื่นรู้สู่ความสุขที่แท้จริงราชินีถ้วย การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของตัวตนของตัวคุณบัลลังก์แห่งความสุข ความสุข ความอิ่มเอม ความเบิกบานสำราญใจ การหมดทุกข์หมดโศก การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ของคุณ ความสุข ความรัก พลังแห่งความรัก ความรักที่บริสุทธิ์ การรักในตัวเอง พลังแห่งการเห็นคุณค่าในตัวตน พลังแห่งแสงสว่าง การก้าวเข้าสู่จุดแห่งความสูงสุด จุดแห่งความสำเร็จ ความฝันที่เป็นจริง จุดแห่งแสงสว่าง การฟื้นคืนชีพ การตื่นจากฝันร้าย การก้าวข้ามจากบททดสอบ การจบสิ้นวิบากกรรม การนำทาง สู่แสงสว่างแห่งดวงดาว ความสุข ความสำเร็จความสมหวังการเริ่มต้นส่องแสงสว่างให้กับชีวิตใหม่ การเดินทางสู่แสงสว่างของดวงตะวัน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ พลังแห่งความรักที่มีในตัวตน พลังงานของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์พลังงานของ The Star The Sun ราชินีถ้วย แล้วก็2ถ้วยพลังงานแห่งการก้าวเข้าสู่จุดที่มีความสุขสูงสุดในชีวิต ความสุขสงบที่แท้จริงภายในจิตวิญญาณ การเดินทางเข้าสู่ภายในการทำสมาธิ การฝึกจิตถือศีลภาวนา การนำทางสู่แสงสว่าง แสงสว่างแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความรุ่งเรืองในชีวิต แสงสว่างที่เป็นความสุขที่แท้จริง พลังงานตัวตนของคุณ ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ ต้องการสื่อสารนำทาง ให้คำแนะนำหัวข้อใดโดดเด่นวันนี้ ให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความ ใต้สำรับ ใบที่1 Ten of Cups ใบที่2 ราชินีดาบ ใบที่3 Five of Cups ใบที่4 ราชินีถ้วย ไพ่ราชินีออกมา3ใบ ราชินีถ้วย ราชินีดาบ ราชินีไม้ จิตวิญญาณพลังงานตัวตนของคุณเป็นผู้มีความแข็งแกร่งในตัวตน ความแข็งแกร่งที่มาจากการต่อสู้ การเรียนรู้ การพัฒนาจิตวิญญาณ ความแข็งแกร่ง เลือดนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ ความแข็งแกร่งที่มาจากการต่อสู้ การผ่านความเจ็บปวด ความทุกข์วิบากกรรมมรสุมในชีวิต การผ่านโชคชะตาที่เลวร้าย โชคชะตาที่เลวร้าย ความทุกข์ยาก ความลำบาก ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะเข้ามาสอนให้เราเกิดการเรียนรู้ เกิดการเติบโต เกิดการแข็งแกร่ง เกิดการพัฒนาจิตวิญญาณ เกิดการตื่นรู้ เกิดการก้าวเข้าสู่ เส้นทางแห่งแสงสว่าง การเห็นตัวตนที่แท้จริง การเห็นความสุขที่แท้จริง ความสุขที่อยู่ภายในการนำทาง ด้วยแสงสว่าง แสงสว่างครั้งใหม่ที่จะนำทาง สู่การก้าวข้ามจากความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ปมกรรมที่อยู่ในใจ พลังงานด้านมืด พลังงานด้านลบความชั่วร้าย ที่จะก้าวข้ามด้วยพลังงานแห่งจิตวิญญาณของราชินี ราชินีไม้ ราชินีดาบ ราชินีถ้วย จิตวิญญาณผู้แข็งแกร่งนักรบแห่งแสงสว่าง ผู้มีการต่อสู้นำทางสู่ความสุขครั้งใหม่ 10ถ้วยความสุข ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ รากฐานชีวิตที่มั่นคง ความเป็นอยู่ที่ดี ความพร้อมเพรียง บทส่งท้ายสรุปใบที่5กับ The Lover พลังแห่งความรัก อันยิ่งใหญ่สองถ้วย The Lover พลังแห่งความรัก ความรักที่บริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ความรักที่มีให้กับตัวเอง พลังแห่งการ เห็นคุณค่าในตัวเอง พลังงานแห่งการเริ่มต้น การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ การเดินทางครั้งใหม่แสงสว่าง นำทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรม การนำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บัลลังก์แห่งความสุข ความสำเร็จ บัลลังก์แห่งจิตวิญญาณของนักสู้ ผู้ยิ่งใหญ่แสงสว่างครั้งใหม่ที่จะนำทางสู่ความสุข การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ความรัก การได้พบความรักครั้งใหม่คู่แท้คู่บารมี ที่จะนำทางสู่การสร้างครอบครัว การเริ่มต้นครอบครัวบุตรบริวาร สู่ความสุขความเปี่ยมล้นที่อยู่ในตัวตนบัลลังก์ แห่งตัวคุณบัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความรัก พลังแห่งความรักที่จะส่องแสงนำทาง สู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บัลลังก์แห่งดวงดาวบัลลังก์แห่งดวงตะวัน บัลลังก์ของราชินีไม้ความสำเร็จ บัลลังก์แห่งราชินีถ้วยความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ บัลลังก์ของราชินีดาบนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้มีความแข็งแกร่ง ในจิตวิญญาณพลังงานตัวตนที่สำคัญของคุณ การเปลี่ยนแปลงการหลุดพ้นจากความทุกข์การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่แสงสว่างแห่งพลัง พลังแห่งความรักครั้งใหม่จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ ที่ยิ่งใหญ่ของตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งพลังแห่งความรัก บัลลังก์แห่งความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ใบนี้ต้องการออกมาสรุป ส่งท้าย5ใบ The Magician บทสรุปส่งท้าย5ใบคำแนะนำคำนำทาง ข้อความสำคัญจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ถึงคุณสำหรับพลังงานวันนี้ การนำทางการเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์บัลลังก์แห่ง ความสำเร็จบัลลังก์แห่งแสงสว่างที่สวยงาม บัลลังก์แห่งดวงดาวบัลลังก์แห่งดวงตะวัน บัลลังก์แห่งคู่บุญบารมีพลังแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ พร้อมคู่แท้คู่บุญบารมีที่จะนำทางเกื้อหนุนโชคชะตา นำทางสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์วิบากกรรมสู่การเริ่มต้นสู่ ความรักแท้สู่การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การนำทาง สู่การเปิดประตูบานใหม่ประตูบานใหม่ที่จะนำทางสู่พลัง แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของคุณนำทาง สู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งการให้การส่งต่อการมอบ พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ออกไปอย่างที่ไม่มีที่สิ้นสุดพลังแห่งความรักที่ไร้เงื่อนไข ภารกิจแห่งนักรบแห่งแสงสว่างภารกิจ ที่จะนำทางต่อไป พลังงานตัวตนของคุณบทสรุปส่งท้าย การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่ เส้นทางจิตวิญญาณการเริ่มต้นสำหรับภารกิจการเปลี่ยนแปลง การจบสิ้นจากวิบากกรรมสามดาบ ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเศร้า ปมกรรมที่อยู่ในใจ พลังงานด้านลบ ความมืด ความมืดที่อยู่ในใจพลังงานแห่งความทุกข์ที่จะหมดไปด้วยแสงสว่างครั้งใหม่ แสงสว่างที่จะนำทางด้วย The Star The Sun แสงสว่าง แห่งพลังของจิตวิญญาณนักสู้ที่อยู่ในตัวคุณพลัง แห่งบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งจิตวิญญาณนักสู้ผู้แข็งแกร่ง ที่จะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ The Magician ผู้มีเวทมนต์ ผู้มีพรสวรรค์ ผู้มีความสามารถวิเศษมากมายมีสติปัญญา ผู้มีเวทมนต์ที่สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นความจริง ได้ด้วยการลงมือทำด้วยสองมือของคุณสองมือที่มีเวทมนต์พรสวรรค์ ที่จะนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่การนำทาง สู่การก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่หนึ่งดาบการเริ่มต้นสู่ความสำเร็จ ความชัดเจนในใจการเริ่มต้นครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความรัก คู่แท้คุณบารมีที่จะนำทางสู่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรัก สามถ้วยการเฉลิมฉลองการเติบโตการก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ข่าวดีที่จะนำทาง สู่การเติบโตสู่การก้าวเข้าสู่ประตูบานใหม่ความสามารถ จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของคุณที่จะนำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความรัก ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์พร้อมคู่แท้ คู่บุญบารมี บัลลังก์แห่งดวงดาว บัลลังก์ตัวตนของคุณ จิตวิญญาณเก่าแก่จิตวิญญาณของ The Magician ผู้มีเวทมนต์พรสวรรค์ ความสามารถวิเศษมากมายพลังแห่งความสร้างสรรค์ ความสามารถในตัวคุณพลังงานที่จะนำทาง สู่การก้าวขึ้นสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ความสุข การสร้างครอบครัวการเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การเริ่มต้น สู่พลังที่ยิ่งใหญ่ The Magician การเริ่มต้นสู่แสงสว่าง แห่งดวงดาว The Star การเริ่มต้นการตื่นการฟื้นฟู การตื่นจากความทุกข์ความชั่วร้ายการตื่นขึ้นสู่แสงสว่าง แห่งชีวิตใหม่แสงสว่างแห่งดวงดาวที่จะพร่างพราย ส่องแสงเปล่งประกายการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ การนำทางการช่วยเหลือความสำเร็จ ทีมงานกัลยาณมิตรที่ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ นำทางจิตวิญญาณของคุณราชินีดาบนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ การไม่ยอมแพ้จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งการเติบโตการก้าวข้ามจากความทุกข์ การนำทางการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ราชินีถ้วยบัลลังก์ แห่งความสุขที่จะเปี่ยมล้นในตัวตนพลังแห่งจิตวิญญาณ ที่แข็งแกร่งที่จะนำทางสู่การขจัดความทุกข์ความมืดปมกรรม ที่อยู่ในใจการละทิ้งการปล่อยวางการไม่ยึดติดการเดินเข้าสู่ชีวิตใหม่การปล่อยวางการเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่สู่แสงสว่าง แสงสว่างของ The Sun แสงสว่างแห่งการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์หนึ่งดาบการเริ่มต้นสู่ความชัดเจน ที่อยู่ในใจการเดินทางครั้งใหม่สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จิตวิญญาณ ของนักสู้ผู้ใหญ่จะนำทางสู่ความสำเร็จสู่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความสัมพันธ์การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การได้พบ รักที่แท้จริงคู่แท้คู่บุญบารมีนำทางพลังแห่งความรัก ที่จะนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ราชินีไม้ บัลลังก์แห่งความสำเร็จความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ รากฐานชีวิตที่มั่นคงความสามารถพรสวรรค์ฝีมือ เวทมนต์ที่อยู่ในตัวคุณแสงสว่างภายในแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ จะนำทางสู่การเติบโตการก้าวเข้าสู่ความรักครั้งใหม่ รักแท้คู่แท้คู่บุญบารมีนำทาง สู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งความรักบัลลังก์แห่งความสุขบัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์แห่งความมั่งคั่งความบริบูรณ์ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบัลลังก์แห่งพลังแห่งรักแท้พร้อมคู่แท้คู่บุญบารมี ดวงดาว ดวงตะวัน The Star The Sun ราชินีถ้วย ราชินีไม้ ราชินีดาบ จิตวิญญาณ คู่แข็งแกร่ง การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ใหญ่ในตัวตนของคุณ การหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวขึ้นสู่ความสุขที่บริบูรณ์ ความสุขที่แท้จริงแสงสว่าง แห่งจิตวิญญาณภายในของคุณ จิตวิญญาณแห่งความสุข ความสำเร็จ ความรุ่งเรืองรุ่งในชีวิตและจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่พร้อมสำหรับภารกิจใหม่ ภารกิจแห่งพลัง พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พลังแห่งความรักที่จะเติมเต็มตัวตนของคุณให้เปี่ยมล้นเพื่อเผื่อแผ่สำหรับภารกิจครั้งใหม่ภารกิจของนักรบแห่งแสงสว่าง ภารกิจแห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่การให้ การส่งต่อการให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การส่งต่อพลังงานบวกพลังงานแสงสว่าง พลังแห่งความรักที่จะส่งต่อนำทางเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป นักรบแห่งแสงสว่าง The Healer พลังแห่งแสงสว่างในตัวคุณ พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่จะส่องนำทาง พลังงานตัวตนของคุณค่อนข้างมหัศจรรย์ พลังงานที่ดี พลังงานแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ พลังแห่งความรัก รักแท้ คู่แท้คู่บุญบารมีที่จะนำทางสู่แสงสว่าง ครั้งใหม่ The Sun The Star การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ บัลลังก์แห่งพลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์พลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณแสงสว่าง แห่งพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งต่อให้กับผู้คนต่อไป สำหรับภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจแห่งพลัง แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พลังแห่งความรักที่อยู่ในตัวตนของคุณแสงสว่าง ที่เปล่งประกายอยู่ภายในที่จะนำทางให้กับผู้คน The Star The Sun ความสุขความสำเร็จพลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความรัก ความรักนำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ ที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งแสงสว่าง พลังแห่งความรัก ที่มหัศจรรย์ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณการนำทางด้วยรักสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ พลังงานของคุณจะต้องมีการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบด้วยการทำสมาธิ ฝึกจิตถือศีลภาวนา การคิดดีทำดีพูดดี ประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดีจะส่งแสงเป็นพลังงานแสงสว่างพลังงานบวก พลังงานแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งต่อให้กับผู้คนอีกมากมาย เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ จงเปล่งแสงพลังในตัวคุณเปล่งประกายเพื่อนำทางส่องแสงสว่าง ให้กับผู้คนอีกมากมาย พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ